ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ 10 เดือนมกราคม67นะครับ สำหรับเช้านี้นะครับจะมาแชร์ประสบการณ์สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ ติดตามในเรื่องของการอัปเดตทุเรียนอยู่นะครับ เพื่อนสมาชิกลองมองในส่วนนี้ นี่เกิดจากใบลายๆอย่างนี้นะครับเกิดจากลายแดงลงนะครับแต่ตอนนี้ควบคุมอยู่แล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับ พอได้ฉีดยา คอฟฟีนาเพอไปแล้วนะครับก็เช็ค ทุกวันทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับก็มาเช็คแล้วไม่มีก็ เอาอยู่พอเอาอยู่หลังจากนั้นนะครับสิ่งที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิก ก็จะเห็นเป็นใบเพนะครับโดยภาพรวมประมาณนี้ครับเพื่อน ลองมองดูเป็นใบเพนะครับ เพราะทุเรียนออกลักษณะใบเพอย่างนี้นะครับ สิ่งที่อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกก็คือ อยากจะเสริมเติมธาตุนะครับ ทางดินให้เขานะครับถ้าเรารู้สึกว่า นานแล้วนะครับ20 วันขึ้นไปนะครับถ้าเรายังไม่ได้ใส่ก็ควรเสริมเติมให้นะครับเพราะว่า เดือนละ1 ครั้งนะครับในเรื่องของ อาหารทางดินนะครับควรที่จะเสริมเติมเข้าไปถ้าเป็นลักษณะใบเพแบบนี้นะครับเพื่อนสมาชิกเป็นใบเพแบบนี้ให้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับให้ไปใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ที่มีส่วนผสมของ ไตรโคโดมาและฮิวมิกอยู่ด้วยนะครับยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเข้าไปดูตรงที่ Shopee Lazada พิมพ์คำว่าปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ไปเลื่อนหาตรงที่มีส่วนผสมของ ฮิวมิกและ ไตรโคโดมาเพราะว่า ใบไตรโคโดมาเนี่ยส่วนมากที่ว่าเป็นเชื้อไตรโคเนี่ยถ้าเชื้อรามันเข้าทางดินนะครับส่วนมากมันจะปรากฏที่ใบประมาณใบเพกับใบแก่นะครับเป็นเบื้องต้นส่วนใบอ่อนอย่างนี้ก็ยังไม่ ปรากฏนะครับ ส่วนมากจะไม่ปรากฏเพราะฉะนั้นถ้าเป็นสายอินทรีย์ควรให้เลือก อย่างน้อยก็1มันมีไตรโคโดมาอยู่ด้วย2มันมีฮิวมิก อยู่ด้วยนะครับก็จะทำให้ใบเขียวใบหนาใบมันมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ อินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ก็ให้เลือกเป็นอินทรีย์เคมีนะครับอินทรีย์เคมี อินทรีย์เคมีส่วนของผมที่ไม่ว่าจะเป็น633 93 12 33ส่วนผมที่สั่งซื้อไว้เหลืออยู่2กิโลนะครับประมาณนี้ นะครับก็จะเขียนว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ12 33 12 33ก็ยังเป็นเรื่องของ เน้นหนักในเรื่องของไนโตรเจนอยู่นะครับ จะเป็น633ปุ๋ยอินทรีย์เคมีค้างคาวก็ได้นะครับ ก็ ใช้แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่ตามที่ผมเคยใช้นะครับ แต่ตัวนี้มันยังเหลือผมซื้อมา 4-5 กิโลมันก็ยังเหลืออยู่นะครับ12 33 ประมาณนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ขอให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ จะเป็น 933 12 33 633 นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ในเรื่องของในช่วงของใบเพแบบนี้นะครับ ก็ ทำไมจึงให้ปุ๋ยในช่วงนี้ เนื่องจากว่าถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยใบมันจะหนาครับ ใบมันจะหนาใบมันจะมันนะครับ ใบหนาใบมันจะมัน ใบมันจะเขียวนะครับ มันจะเขียวเขียวมากกว่า เพราะว่า ผมทำไปหลายคลิปแล้วในเรื่องของการให้ปุ๋ยในช่วงอายุใบนะครับ ความต้องการของพืชมันจะแตกต่างกัน แต่ถ้าเป็นใบดาบนะครับ ใบดาบหางปลาที่เป็นเล็กๆประมาณนี้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ยประมาณนี้ควรเป็นปุ๋ย เคมีนะครับ ถ้าเป็นสายเคมีนะครับ ก็ใส่เคมี แต่ถ้าเป็นสายอินทรีย์ก็น่าจะ 12 33 น่าจะเพียงพออย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาต้องการธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนมากกว่านะครับ มากกว่าตัวอื่นๆนะครับ แต่บางส่วนก็ใช้ 1500 นะครับ หรือบางท่านก็อาจจะผสมกับตัวอื่นนะครับ ทั้งมียูเรียอยู่ด้วยก็แล้วแต่สูตรของแต่ละท่านนะครับ แต่รู้แต่ว่า พืชต้องการธาตุอาหารที่เน้นหนักไปในเรื่องของ ไนโตรเจนสูงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสายอินทรีย์ก็ 12 33 ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว พอเป็นใบประมาณนี้ก็เป็น 6 33 เป็นปุ๋ย อินทรีย์เคมีค้างคาว อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าลงสูตรแล้วนะครับ <coughs> ขนาดต้นประมาณนี้นะครับ เม็ดเศษๆนี้ก็ใส่แค่1กำมือพอให้ห่างประมาณสัก1ศอกก็ได้ครับเนี่ย1ศอกเนี่ยนอกทรงพุ่มนี่แหละครับ ตามเกณฑ์นะครับ ตามเกณฑ์ก็คือที่ปลายทรงพุ่มแล้วก็ยิงน้ำตาม ส่วนที่ผมก็โรยไปแล้วนะครับ โรยไปแล้วในเรื่องของ ปุ๋ยที่เป็น นี่ครับที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ที่ใส่เข้าไปแล้วมันเป็น ปุ๋ยที่เป็นไฮแม็กบีนะครับไฮแม็กบีก็ใส่ผมก็ใส่น้อยๆไปนะครับไฮแม็กบี อีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากที่ปุ๋ยแล้วนะครับ ก็ให้มาดูตรงก้านตอนเช้าๆนี่ครับ ก้านตอนเช้า มันดำอย่างนี้นะครับ ควรระมัดระวังในเรื่องของ เชื้อรานะครับ เพราะมันเป็นน้ำค้างลงนะครับ เพื่อนสมาชิกเนี่ยน้ำค้างลงนะครับ มัน5นาทีก็ยังเปียกอยู่นะครับ น้ำค้างลงนะครับที่ยังปลายก็ยังเห็นน้ำค้างนะครับที่มันยังค้างคาอยู่นะครับถ้าใบมันอย่างนี้แล้วก้านมันดำๆอย่างนี้นะครับควรฉีดในเรื่องของ เชื้อรานะครับ อย่างน้อยก็กันไว้บ้างนะครับ15วันครั้งหนึ่งนะครับหรืออย่างขี้เหร่ก็1เดือนครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ใส่ใจเลยนะครับในเรื่องของ ราน้ำค้างมันจะมากินยอดพวกนี้นะครับนี่ครับยอดมันจะไม่เดินนะครับ แล้วยอดมันก็จะไหม้นะครับถ้ามันมีเชื้อราเข้าเพราะว่า เวลากลางวันมันมีแดดแล้วก็มีฝุ่นละอองมาเกาะมาจับพอมาจับปุ๊บกลางคืนก็มีน้ำค้างนะครับมันจะทำให้เกิดเชื้อรานั่นคือโดยธรรมชาตินะครับไม่ว่าพืชอะไรก็เหมือนกันประมาณนี้ก็ให้ฉีดป้องกันไว้อย่างของผมนี่จะฉีด10วันครั้ง10วันอย่างขี้เหร่ผมก็15วันครั้ง ฉีดด้วยเฮกซาโคนาโซลสลับกับ คาบินดาซิมนะครับคาเบนดาซิมประมาณนี้เอาแบบพื้นๆก่อนไม่ต้องแรงถ้าแรงนี่ก็ ราคามันก็แพงอย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาแบบ basic ก่อนนะครับก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ประมาณ10วันแล้วที่ผมไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าผมฉีดในเรื่องของยากำจัดเพลี้ยไฟลายแดงอยู่นะครับก็เลยงดเว้นในเรื่องของ เชื้อรานะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับก็จะฉีด ช่วยเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอย่างประมาณนี้นะครับสิ่งที่จะแชร์แล้วก็ฝากดูแลทุเรียนในช่วง ฤดูหนาวก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามี คือเราสังเกตตรงที่ใบถ้าใบบางๆนะครับก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยทางใบได้นะครับ ให้ปุ๋ยทางใบได้เช่นกันถ้าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินนะครับหรือยังไม่มีหรือซื้อไม่ทันหรือมันมี ปุ๋ยน้ำนะครับหรือปุ๋ยผงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีอยู่ก็สามารถเสริมเติมได้นะครับแต่เสริมเบาๆนิดนึงนะครับในส่วนที่จะให้ปุ๋ยทางนี้นะครับ อาจจะเป็น30 10 10หรือจะเป็น30 20 10อย่างนี้ก็ได้นะครับที่เป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยผงปุ๋ย เกล็ดนะครับที่ใช้สำหรับฉีดทางใบก็สามารถช่วยได้นะครับส่วนในเรื่องของ ฮอร์โมนสาหร่ายอะมิโนก็สามารถเติมได้ก็เช่นกันนะครับควรแยกฉีดนะครับไม่ควรใส่พร้อมปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็มัน ในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะระวังมันไม่เหมือนกับช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้าฉีดปุ๊บใส่ปริมาณมากเกินไปนะครับบางทีมันก็จะทำให้ใบเหี่ยวใบเหลืองแล้วก็ปลายใบมันก็จะไหม้นะครับเนี่ยมันจะปลายใบไหม้แบบนี้นะครับนี่ผมก็ใส่ในเรื่องของปุ๋ย30 30 10 10นะครับ ชาลีเฟตนะครับแล้วก็ใส่ อาหารพืชนะครับ สาหร่ายบวกอะมิโนนะครับเนี่ยใส่สารจับใบมันก็จะออกอาการประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ แต่ก็พอรับได้มันไม่ไหม้มากนะครับ ก็คงจะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของการดูแลนะครับ ก็สังเกตที่ทางใบนะครับ ให้ปุ๋ยให้อาหารให้เหมาะสมกับความต้องการของพืชว่าเขากำลังต้องการอาหารอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าอยากให้ใบเขียวเขียวหนาก็อัดอาหารทางใบเข้าไปนะครับ ใบมันก็จะใหญ่จะหนา มันก็จะมันขึ้นนะครับ ในเรื่องของอาหารธาตุอาหารรองเสริมบวกสาหร่ายบวกอะมิโนนะครับ ประมาณนี้ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ